สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะประจำวันที่ 18 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษ2กับ5 4กับ7 20 21 24 25 27 29 50 51 52 54 57 58 59 251 471 752 247เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ได้ได้25 24 75 57 47 74เนาะ ต่อไปเยอรมนี5กับ8 6กับ9 80 81 82 85 86 87 89นะ50 51 53 56 58 59 581 693 198 593จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ58 85 699 6 6 8 8 6 5995เนาะ ต่อไปรัสเซีย3กับ6 4กับ7 30 34 36 37 39 60 63 64 67 69 360 470 347 736จับคู่ก็3 6 6 3 4 7 7 4 6 7 7 6เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทุกแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ